สาวงงมาคนเดียวอยู่ดีๆก็โดนด่าหลังเจอแม่ลูกในร้านชาบู ลูกซนจนน้ำร้อนลวกแม่หันมาด่าทำไมไม่ช่วยดูลูกแถมด่ากราดพนักงานยับอีกด้วยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่กำลังมีการถกเถียงสนั่นในโลกออนไลน์ฝั่งจีนค่ะเมื่อหญิงสาวรายหนึ่งนะคะเธอออกมาโพสต์ข้อความระบายกับประสบการณ์สุดงงในแพลตฟอร์มดีคัทค่ะเธอกินข้าวอยู่ดีๆก็โดนด่าซะอย่างนั้นพร้อมถามชาวเน็ตว่าเธอผิดอะไรโดยเธอเล่านะคะว่าวันนั้นเธอไปที่ร้านหม้อไฟชาบูในมณฑลเสฉวนของประเทศจีนค่ะซึ่งขณะที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นั้นนะคะก็มีแม่ลูกมาขอร่วมโต๊ะโดยประกอบไปด้วยแม่และลูกอีกสองคนค่ะหญิงสาวเจ้าของโพสต์เธอเล่านะคะว่าช่วงหนึ่งของการรับประทานอาหารแม่ก็ได้พาลูกสาวคนเล็กไปเข้าห้องน้ำโดยทิ้งลูกคนโตไว้ที่โต๊ะกับเธอค่ะซึ่งลูกคนโตก็มีลักษณะซุกซนมากขยับตัวและขยับหม้อออกจากแผ่นชนวนที่วางไว้บนโต๊ะอยู่ตลอดเวลาจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะเมื่อลูกคนโตลุกขึ้นโดยไม่ทันระวังค่ะทำให้หม้อไฟดังกล่าวคว่ำน้ำร้อนกระเด็นจนหกใส่ตัวและลวกเด็กท่ามกลางความตกใจเด็กร้องไห้โฮด้วยความเจ็บปวดนะคะเมื่อผู้เป็นแม่กลับเข้ามาที่ร้านและเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ด่ากราดพนักงานทันทีค่ะรวมทั้งหันมาตำหนิหญิงเจ้าของโพสต์อีกด้วยนะคะว่าทำไมไม่ช่วยดูลูกระหว่างที่เธอไม่อยู่แถมยังจวกต่อว่าเห็นลูกเธอโดนน้ำร้อนลวกไม่คิดจะช่วยอะไรหน่อยเหรอสาวเจ้าของโพสต์จึงตอบกลับว่านี่ลูกคุณคุณก็ต้องดูเองก่อนที่จะเกิดการปะทะทางวาจากันขึ้นค่ะเธอจึงตัดสินใจคิดเงินและออกมาทันทีเลยสาวเจ้าของโพสต์ถึงกับงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเธอจึงมาเขียนโพสต์ระบายเรื่องราวทั้งหมดพร้อมถามความคิดเห็นชาวเน็ตซึ่งเสียงก็แตกออกเป็นสองฝั่งค่ะมีทั้งฝ่ายที่เห็นใจสาวเจ้าของโพสต์และฝ่ายที่เข้ามาแนะนำความคิดเห็นอีกแบบค่ะชาวเน็ตที่เห็นใจเจ้าของโพสต์คอมเมนต์นะคะว่าช่วยไม่ได้นะก็ไม่ได้รู้จักกันจะให้ช่วยดูได้ยังไงบางส่วนก็เสริมนะคะว่าใครจะรู้ถ้าช่วยดูลูกเธอเธออาจจะมองในแง่ร้ายว่าจะลักพาตัวลูกเธอก็ได้บางคอมเมนต์ก็วิจารณ์แม่ว่าทิ้งลูกให้นั่งคนเดียวแล้วยังจะไปโทษคนอื่นอีกแต่อย่างไรก็ดีนะคะมีความคิดเห็นเป็นกลางแนะนำอีกว่าถึงจะไม่ชอบทัศนคติของอีกฝ่ายก็ตามแต่ถ้าเห็นเด็กซนๆแล้วก็อาจจะเตือนหน่อยว่าน้องอย่าเล่นเลยถือว่าช่วยเพื่อนมนุษย์ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ